คนดูโวยไม่ป้อนงานให้รับแค่ปีละ2เรื่อง รวม4นางเอกตัวท็อปช่อง7แม้จะขึ้นแท่นโลโก้ช่องแต่กลับมีละครไม่ต่อเนื่องนาวทิสานาฏ ฐิสาวริฏฐิสาเปรียวทัศนียามุกดานารินรักษ์สี่นางเอกตัวท็อปของช่อง7รับละครได้เต็มที่2เรื่องแต่มีละครไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นาวทิสานาฏสอนศึกอายุ30ปีมีสร้อยนาคีเรื่องเดียวเปิดโผล่มาตั้งแต่ปลายปี64แล้วก็เงียบไปเลยปีที่แล้วก็ไม่มีละคร on air จนตอนนี้กำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วบทบาทที่ได้เล่นก็จะเป็นแนวดราม่าและพีเรียดซะส่วนใหญ่อยากให้ได้เล่นแนวอื่นบ้างเช่นเป็นตำรวจสาวบูบูหรือแนวสายลับหรือเล่นแนว comedy ฮาๆรั่วๆบ้างพระเอกก็ขอให้ได้เจอหลากหลายกว่านี้หน่อยเช่นเวียร์ ศุกลวัฒน์มิกทองระยะธันวาสุริยจักรอยู่มานานแล้วยังไม่เคยเจอกันเลยหลังจากกลับมาจากต่างประเทศป้อนละครให้นาว2เรื่องรวดเลยนะดันเจอเวียไปเลยทิสาวริฏฐิสาลิ้มธรรมมหิศรอายุ32ปีคนนี้ก็นานๆทีมีละครอาจจะเป็นเพราะเลือกบทด้วยตอนนี้มีในรอยทรายเรื่องเดียวแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ปล่อยของละครที่ทิสาเล่นส่วนใหญ่บทพระเอกจะเด่นกว่าจะประกบพระเอกซะมากกว่าและได้เล่นแต่เรื่องที่พระเอกเป็นแฝดจริงๆที่สามีของนะในเข็มซ่อนปลายก็พิสูจน์ฝีมือมาแล้วเรื่องต่อไปขอบทนางเอกนำบ้างนะอาจจะเล่นแนวฝาแฝดดีร้ายก็ได้หรือแนวพีเรียดย้อนยุคไกลๆก็น่าลองส่วนพระเอกก็อยากให้เจอเคมีใหม่ไปเรื่อยๆเพราะที่สาเคมีสาธารณะอยู่แล้วอยากเห็นเล่นคู่กับธันวาสุริยจักรเอสกันตพลออฟชนะพลหลุยเฮลส์จินจินนะหรือเจอบูมกิดก้องเต็มๆสักเรื่องในเข็มซ่อนปลายเคมีดีมากหรือจะ return คู่เข้มหัสวียูโรยศวรรณก็โอเคเปรียวทัศนียาการสมนุษย์ตั้งแต่จบเพลิงพระนางรู้สึกว่าได้ฟอร์มละคร drop ลงเยอะเลยเจอบู๊รัวๆและเป็นไม้ประดับซะมากกว่าถ้าเป็นแนวอื่นก็จะเป็นแนวร้ายๆและเจอแต่พระเอกซ้ำๆอยู่3ปีแล้วสัญญาหมดปีนี้แล้วอยากให้ป้อนเพิ่มอีกสักเรื่องเป็นแนว comedy ก็ดีเพราะเปรี้ยวบอกว่าอยากเล่นแนว comedy เบาๆบ้างเล่นดราม่ากับบู๊หลายเรื่องใช้พลังเยอะอยากเล่นแนวเบาๆบ้างส่วนพระเอกก็ขอเจอเคมีใหม่ๆแนวหวานๆโอปป้าบ้างเจอแนวคมๆเข้มๆอยากให้เจอธันวาสุริยจักรบูมกิตก้องจินจินนะยูโรยศวรรณบ้างมุกดานารินรักหลังจากมาทุรสโลการโซเวรีรู้สึกว่าละครมุกดา drop ลงไปเยอะไม่ปังมีกระแสเหมือนแต่ก่อนละครก็ไม่ค่อยต่อเนื่องจบเรื่องหนึ่งคอยเปิดอีกเรื่องหนึ่งทั้งที่รับได้2เรื่องพระเอกก็วนอยู่กับไมค์พระเดชมา3เรื่องเข้มหัสวีอีก2เรื่องดีปีนี้มาเจอยูโรยศวรรณเรื่องต่อๆไปขอเจอพระเอกใหม่ไปเรื่อยๆนะเช่นธันวาสุริยจักรเอสกันตพงศ์บูมกิตก้องออฟชนะพลหลุยเฮลส์จินจินนะโดนัทพระพลส่วนคู่ไม้3เรื่องน่าจะพอแล้วกับเข้มกระแสยังดีแต่มีงานคู่บ่อยอีกสัก 2-3 ปีค่อยวนมาเจอกันอีก แนวละครก็อยากเห็นมุกดาเล่นบทหลากหลายขึ้น หลังๆมาได้แต่บทโกโก้ comedy อยากเห็นเล่นดราม่าเชื่อเฉือน หรือบูบูบ้าง หน่วยก้านดีบูสวยอยู่นะ อยากเห็นเล่นค่ายอื่นบ้าง